ผมน่ะโตมาตั้งแต่สมัยพนมเปญยังไม่มีคำว่าสกายไลน์ไอ้ขึ้นไปดูบนดาดฟ้าแล้วเห็นตึกสูง สมัยก่อนเวลาใครพูดถึงตึกสูงนะเขาชวนนึกถึงนู่นกรุงเทพของประเทศไทย เมืองริมแม่น้ำที่มีตึกสูงๆ แต่ก่อนหน้านั้นเมืองของเราริมแม่น้ำเหมือนกัน แต่เต็มที่มันเป็นได้แค่ตึกเตี้ยๆหลังคาแดงๆ เมืองออกไปแนวแบบเตี้ยๆกว้างๆ ไม่เคยมีอะไรที่ชี้ขึ้นฟ้า แต่ถ้าเป็นเวลานี้นะ ผมบอกได้เลยว่าพนมเปญกำลังเติบโตได้ใกล้เคียงกับกรุงเทพ ในแง่ของสิ่งปลูกสร้าง เรื่องนี้นะผมต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเปรียบเสมือนเป็นมุมมองที่อาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าของทางฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ คือเขาก็เชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงของเมืองของเขาเนี่ยแค่สิบปีให้หลังน่ะมันโตแบบผิดหูผิดตามากเลยทีนี้ก็มีการพูดถึงกันนะครับว่าในภูมิภาคนี้เมืองไหนเติบโตเร็วในเรื่องของตึกสูง ก็เลยกล่าวถึงกันว่าพนมเปญของตัวเขาเองนี่แหละคือหนึ่งในที่ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆในสิบปีให้หลัง ในความเห็นหนึ่งนะครับของชาวกัมพูชานะก็บอกว่า มันมาจากความรู้สึกที่ว่านี่คือครั้งแรกที่พนมเปญของเรามาอยู่ในจุดที่กรุงเทพทำได้ คือถ้าวัดกันแค่ตึกไม่ใช่ทั้งเมืองนะ ทั้งเมืองนะผมยังรู้อยู่ว่าเรายังสู้เขาไม่ได้ แต่วันหนึ่งเราจะดูใกล้กรุงเทพกว่าที่คิด ผมไม่ได้เข้าใจผิดเลย พนมเปญกำลังยืนอยู่ข้างกรุงเทพในเรื่องของตึก ปีที่ผ่านมานะตึกที่สูงกว่าเก้าชั้น จะมีมากกว่าห้าร้อยตึกไปแล้วซะด้วยซ้ำ อันนี้คือตัวเลขที่เขาเอามาจากไหนไม่รู้นะครับ คือมากกว่าเก้าชั้นก็นับเป็นตึกแล้ว แต่หันมาดูกรุงเทพบ้านเราเนาะ กรุงเทพบ้านเราเนี่ยสามสิบสี่สิบชั้นยังเรียกว่าเป็นตึกเตี้ยๆอยู่เลย ในความเห็นหนึ่งครับมีเสียงของต่างชาตินะครับก็ออกความเห็นนะเขาบอกว่าเป็นคนนอกล้วนๆผมน่ะไปพนมเปญมาแล้วมันก็มีตึกจริงแหละเมื่อเทียบกับความเปลี่ยนแปลงแต่ยังเทียบกับความเป็นกรุงเทพไม่ได้เลยกรุงเทพเนี่ยอยู่ในระดับที่มองไปทางไหนก็เห็นตึกสูงเป็นสิบๆแห่งเป็นร้อยๆแห่งนะ อย่างเช่นถ้าคุณขึ้นทางด่วนแต่ละทีเนี่ยคุณจะมองเห็นสุดลูกหูลูกตาแทบจะเป็นป่าคอนกรีตอยู่แล้วแต่พนมเปญมันจะมีลักษณะที่เป็นหย่อมๆเป็นคลัสเตอร์ skyline ยังบาง ผมเชื่อว่าคุณอาจจะไปอิงกับกรุงเทพสมัยที่ดูในโทรทัศน์เมื่อยี่สิบปีที่แล้วหรือเปล่า คือถ้าเป็นอย่างนั้นก็พอเพียงพอที่จะเทียบได้แล้วแต่ทางด่วนที่มีให้ขึ้นแบบกรุงเทพตอนนี้พนมเปญก็ยังไม่มีเลย แต่ว่าทางฝั่งชาวเน็ตกัมพูชานะครับก็ยังคงไม่ย่อท้อพยายามมา present นะครับเมืองของเขาเขาบอกว่าประเด็นคือสิ่งที่ พนมเปญเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ใช่แค่ตึกสูงเท่ๆอย่างเดียวนะแต่มีความใหญ่แบบใหญ่ยักษ์ไปเลยก็คือยกระดับเมืองเขาก็พูดถึงสนามบินเตโชนะฮะ โดยก็แวะไปพูดถึงสนามบินนะพอเขามาพูดถึงตึกแล้วดูเหมือนจะไม่สู้ก็ไปพูดถึงสนามบินโดยก็บอกว่าสนามบินใหม่ใกล้พนมเปญเตโช International Airport ที่สื่อใหญ่อย่าง เอ พี นะรายงานว่าของเราเปิดใช้งานแล้วก็ขยายความจุระดับหลายสิบล้านผู้โดยสารในอนาคต สิ่งพวกนี้เนี่ยมันคือสัญญาณที่เมืองของเรากำลังจะไปต่อผมยังไม่เห็นว่าสนามบินที่ไหนจะสวยเท่าของกัมพูชาเลยนะยกเว้นก็แต่สิงคโปร์โอ้โหพยายามจะไม่พูดถึงประเทศไทยนะเนี่ยขณะที่คือความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าคือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ สองพัน สิบสี่ สองพันสิบห้า ถ้าตึกสูงจะขึ้นสักที่มันจะไม่ใช่ที่พนมเปญแต่ทุกวันนี้เรามีเหมือนกรุงเทพแล้วว่าเรื่องนี้นะครับก็มีเพื่อนบ้านในภูมิภาคนะซึ่งก็ไม่บอกแล้วกันว่าประเทศไหนซึ่งก็ให้ความเห็นนะครับว่าผมเห็นด้วยนะถ้าคุณจะเอาพนมเปญของคุณวัดแค่จำนวนตึกกับกรุงเทพเขาอย่างเดียวเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามพนมเปญก็ยังไม่ได้ใกล้กับกรุงเทพและอาจจะไม่ใช่เร็วๆวันนี้ด้วย เพราะว่าคุณกำลังมองผิดมิติดูแค่สิ่งปลูกสร้างที่เป็นแท่งอยู่แบบนั้นโอเคผมยอมรับนั่นแหละว่าจำนวนตึกมันเพิ่มขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าจะเทียบได้เลย คือกรุงเทพไม่ได้ดูน่าทึ่งเพราะมีตึกเยอะนะสิ แต่ผมคิดว่าชีวิตของผู้คนในกรุงเทพน่าทึ่งมากกว่านั้นเพราะคนน่ะชินกับตึกไปหมดแล้วจนเฉยๆจนไม่รู้จะบรรยายอะไรเกี่ยวกับความดีงามของตึกสูงในตัวเมืองแล้วคือคนกรุงเทพไม่ได้มานั่งสนใจเลย กรุงเทพน่ะเคยชินกับภาพแบบนี้ที่เคยเห็นในพนมเปญกันอยู่ในช่วงเวลานี้เนี่ย คนกรุงเทพเขาใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วนะที่เห็นภาพตึกแบบเนี้ย แล้วก็มีแบบนี้มาเป็น สามสิบถึงสี่สิบ ปี มันตลกร้ายอยู่อย่างหนึ่งคือคุณกำลังพูดถึงความน่าทึ่งของพนมเปญที่เพิ่งมาไม่ถึงสิบปีแล้วก็บอกว่ามันเปลี่ยนภาพเมืองแบบที่คนแทบจะจำไม่ได้โอเคในมุมของคุณอาจจะใช่แต่ในมุมของคนที่อื่นๆโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยผมเชื่อว่าเขาชินแล้ว เรื่องนี้มีเพื่อนบ้านในภูมิภาคนะครับซึ่งผมไม่ระบุชื่อประเทศแล้วกันนะครับก็เขามาให้ความเห็นอีกคนนะครับก็บอกว่าผมรู้สึกขำอ่ะผมมองว่าทำไมคนพนมเปญเหมือนกับว่าในกัมพูชาบางคนเหมือนติดโหมดตึกสูงเท่ากับเมืองที่เจริญตลอดเวลาเลย ทั้งที่คนกรุงเทพผมว่า คนที่อื่นๆก็ด้วยนะกัวลาลัมเปอร์ก็ด้วยหรือแม้กระทั่งสิงคโปร์หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นโฮจิมินห์ซิตี้ในยุคหลังๆก็เริ่มจะชินกับตึกจนเฉยๆไปนานแล้ว คือถ้าคุณพูดสิ่งนี้เมื่อห้าปีก่อนเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะพอเป็นไปได้นะที่คนอาจจะสนใจที่จะถกเถียงเรื่องตึกอยู่ แบบว่าตึกมันเริ่มจะอยู่กับผู้คนในแถบนี้จนเริ่มจะชินกันแล้วยิ่งเป็นประเทศที่เจริญก่อนหน้านั้นนะคือไปตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว เดินไปไหนมันก็เจอเลยในเมืองหลักๆของพวกเขามันไม่ใช่ของที่ว้าวอะไรแล้ว ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับเพื่อนบ้านในอาเซียนก็ยังบอกนะครับว่าคือจะเทียบก็เทียบได้แหละแต่เทียบแบบคนไม่เคยอยู่ในเมืองใหญ่นานๆมันก็อาจจะเป็นความรู้สึกประมาณนั้น แต่สำหรับคนที่อยู่เมืองใหญ่อยู่แล้วในภูมิภาคนี้มีแต่เมืองใหญ่หลายแห่งแม้กระทั่งจาการ์ตาเอง จาการ์ตาก็มีตึกกรุงเทพก็มีตึกมันแทบจะเป็นป่าตึกแบบมองสุดลูกหูลูกตา วิวมันไหลต่อเนื่องเป็นสิบกิโลแต่ว่าพนมเปญถึงสักห้ากิโลหรือยังยังไม่รู้เลย ผมรู้สึกว่าที่เห็นอยู่ในพนมเปญเกิดขึ้นเร็วนะตึกเนี่ยแต่เหมือนจะเป็นอยู่ สองสาม ย่านหรือเปล่าแล้วจะมาบอกเท่ากัน ดูยังไงยังไงมันก็ไม่ได้เท่ากันเลยนะนะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับความเห็นคนบ้านเราเองนะครับก็บอกนะครับว่าคือคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้อินกับเรื่องนี้แล้วเผลอๆนะถ้าหลายๆคนมาเห็นมุมมองของคุณเข้าเนี่ยบางคนอาจจะบ่นด้วยซ้ำว่า มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างนั้นเหรอในชีวิตจริงของผู้คนในกรุงเทพรู้สึกว่าตึกมันเยอะไปด้วยซ้ำรถติดเกินไปด้วยซ้ำ แดดร้อนเพราะคอนกรีตด้วยซ้ำแต่กลับเป็นเรื่องที่คนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลยกำลังดีใจที่ฝั่งนั้นกำลังเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าฝั่งนั้นกลับเอามาเป็นเรื่องที่ภูมิใจสุดๆโฟกัสผิดจุดมากๆเลยทำไมพวกเขาไม่โฟกัสที่ถนนซึ่งถนนคอนกรีตทั่วประเทศหรือถนนลาดยางทั่วประเทศดูเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่าเอาแบบถนนใหญ่โตสี่เลนทั่วประเทศแบบนี้ดูเป็นอะไรที่จะน่าตื่นเต้นในกัมพูชามากกว่าอีกนะมันน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าตึกซะอีก ความเมตตาครับบอกว่าก็อารมณ์คุณก็ต้องเข้าใจนะ นั่นคือในพื้นที่ที่พวกเขาอาจจะเพิ่งเจอของเล่นใหม่ ผมเข้าใจได้ว่าความตื่นเต้นนี้เกิดขึ้นแต่ในเวียดนามเราชินแล้ว เรารู้สึกเห็นบ่อยจนรู้สึกไม่อยากจะให้มันมีเพิ่มอีก แน่นอนว่าคนเวียดนามก็เป็นแบบนั้นมัน feel อารมณ์แบบว่าเพิ่งได้รับการยืนยันตัวตนของเมืองแบบว่าเพิ่งจะมามีหน้ามีตากับเขาในเรื่องของตึก แต่ว่าสุดท้ายจะเห็นว่ามันเป็นภาพรวมที่ดูตื้นมากๆคุณอยากจะให้เมืองของคุณอ่ะคนหาเงินได้เยอะมากขึ้นจนซ้ำรายได้ต่อหัวสูงขึ้นซึ่งสิ่งนั้นจะเป็นอะไรที่คงที่และก็มั่นคงต่อผู้คนในตัวเมืองมากกว่า คนที่อยู่ในเมืองที่ตึกสูงๆเกิดขึ้นแต่รายได้ของคนไม่เพิ่มเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากกว่าซะอีกเพราะค่าครองชีพนั้นจะสูงขึ้น เรื่องนี้ทางฝั่งเพื่อนบ้านทางฝั่งเวียดนามนะครับก็พูดถึงด้วยเช่นกันนะครับคือก็เหมือนเป็น commodity ของอาเซียนไปแล้วนะซึ่งตอนแรกนะก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติพูดถึงด้วยแหละแต่หลังๆนะครับพี่เวียดนามก็เข้ามาแสดงความเห็นด้วย อย่างในเรื่องนึงครับบอกว่า ประเด็นคือผมมองว่าตึกสูงน่ะ คนจนในกัมพูชาไม่ได้หายไปเลย มันคล้ายๆกับในเวียดนามนี่แหละคนจนก็ยังจนอยู่แบบนั้นเลยแต่ตึกสูงน่ะมีแล้ว แต่สิ่งที่ตามมากับเมืองของคุณคุณอาจจะนึกภาพตามต่อไม่ได้แน่นอนว่าค่าครองชีพมันจะแพงขึ้นนี่คือเรื่องจริงมันเกิดขึ้นในโฮจิมินห์ซิตี้แล้ว แต่ผมอยากจะบอกนะว่ามันจะเป็นในทิศทางที่อาจจะเอก็คือเมืองไม่โตเลย ค่าครองชีพก็ไม่ขึ้นรายได้ก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่เมืองกัมพูชาเนี่ยจะโตแต่ค่าครองชีพนั้นจะแพงขึ้น ยิ่งไปมีปัญหากับไทยของต่างๆยิ่งจะแพงขึ้นรายได้บางกลุ่มอาจจะขึ้นก่อนแต่โลกความเป็นจริงมันเป็นไปได้ยากมันจะเป็นในข้อ บี นี่แหละจนถึงทุกวันนี้ในเวียดนามก็ไม่ใช่ว่าคนจะรายได้เยอะต่อหัวเนี่ยเยอะกว่าคนไทย บางคนอาจใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางตึกสูงเฉียดฟ้าอยู่ที่แลนด์มาร์คแปดสิบเอ็ดคืออยู่ในแถบนั้นจนชินขับรถผ่านจนเห็นชินตาแต่รายได้นี้ยังไม่ได้เกินคนไทยเลย ตึกนะคือสัญญาณว่าเงินของคนรวยนะกล้าลงเฉยๆแต่มันไม่ใช่หลักฐานว่าประชาชนอยู่ในแถบนั้นจะรวยแล้ว เวียดนามของเราก็เหมือนกันนั่นแหละมันให้อารมณ์เหมือนกับว่าเรามีตึกแล้วแต่เราก็ยังไม่มีอะไรทีนี้มีมุมมองนะครับที่เจาะจงไปที่กรุงเทพกับพนมเปญมากยิ่งขึ้นนะกับความที่พนมเปญยังห่างกรุงเทพมากในมุมมองนี้ว่ายังไงกันบ้างเดี๋ยวลองดูไปทีละมิตินะครับมีเรื่องนึงนะครับที่พูดถึงกันเขาบอกว่า กรุงเทพน่ะ อยู่ในจุดที่เป็นความรู้สึกเป็นป่าตึกต่อเนื่อง แต่สิ่งที่พนมเปญกำลังเป็นอยู่คือมันกระจุกเฉยๆ มันเพิ่งจะมีตึกที่หน้าตาคล้ายๆกับในกรุงเทพบ้างแต่มันยังเป็นหย่อมๆอยู่เลย มันจะสวยอยู่เป็นจุดๆแต่ก็ยังไม่ได้เป็นผืนเดียวกันต่อเนื่องแบบเมืองทั้งเมือง โดยในมุมมองนี้นะครับก็บอกว่าผมเนี่ยรู้สึกนะว่าพนมเปญจะมีวิวที่มันว้าวแค่เป็นบางมุมเท่านั้นแต่ว่ากรุงเทพเรียกได้ว่าคุณจะไปอยู่ในตึกมุมไหนส่วนไหนของเมืองนะแล้วก็ยืนอยู่บนที่สูงๆแล้วก็มองลงมาคุณจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่กว้างขวางกว่ามาก ขณะที่ความเห็นที่ตอบกลับนะครับก็พูดถึงในมุมนี้ครับบอกว่าผมว่าเรื่องมันตลกตรงที่คนนะชอบเอาตึกสูงไม่กี่มุมในพนมเปญนั่นคือในกัมพูชานะคือเอาไปเทียบกับกรุงเทพทั้งทั้งที่กรุงเทพเป็นเมืองที่เรียกว่าสกายไลน์มันไม่ได้อยู่แค่จุดเดียว มันเป็นผืนแบบที่คุณว่าเลยแหละคือมันเรียงกันออกไปกว้างขวาง คุณจะขึ้นบนทางด่วนหรือรถไฟฟ้าแล้วก็มองออกไปก็จะเป็นป่าตึกต่อเนื่องหลายสิบกิโล ไม่ใช่แค่ตึกไม่กี่กลุ่มที่คนกัมพูชากำลังออกไปถ่ายรูปกันนะตอนนี้ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าถ้าคุยเฉพาะเรื่องตึกนะกรุงเทพนะชนะตั้งแต่จำนวนแล้วและผมคิดว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคนี้ด้วยซ้ำในเรื่องของจำนวนนะ ซึ่งผมเห็นว่าคุณกำลังนับในจำนวนแค่หลักเก้าหลักสิบชั้นแน่นอนถ้าเป็นจำนวนชั้นประมาณนี้กรุงเทพน่าจะเยอะสุดๆแล้ว กรุงเทพนะไม่ใช่มีแค่ตึกสูงอะสิ แต่มันมีตึกสูงทุกเกรดทุกยุคทุกสไตล์ตั้งแต่คอนโดเก่าๆตั้งแต่ห้าสิบปีก่อนยังโผล่มาให้เห็นอยู่เลย ไปจนถึงออฟฟิศใหม่ๆทันสมัย Mixed Use ใหญ่ๆแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันกระจายหลายแกนมากไม่ใช่แค่แกนเดียวแล้วก็จบอยู่แบบนั้น พนมเปญดูเหมือนเมืองที่กำลังขึ้นจริงๆผมเห็นด้วยเลยจากสิ่งที่คนกัมพูชากำลังพูดกันและมีบางมุมที่ดูโมเดลมาก แต่ปัญหาก็คือพอคุณเดินออกจากคลัสเตอร์เหล่านั้น ภาพของเมืองจะกลับกลายเป็นอีกแบบทันที คุณจะเริ่มเห็นความดั้งเดิมของตัวเมือง ซึ่งก็เป็นความดั้งเดิมในแบบที่เหมือนสิบปีที่แล้วแหละ ขณะที่ทางฝั่งของชาวกัมพูชานะครับก็บอกว่า ผมไม่เห็นด้วยอยู่อย่างหนึ่งก็คือคนกำลังพูดถึงความห่างต่างกันวันนี้แล้วไปสรุปว่ามันจะห่างระยะเท่านี้ตลอดไป เพราะผมมั่นใจว่าเมืองของเราจะไม่ได้ห่างจากกรุงเทพในระยะเท่านี้อยู่แบบนี้ สมมติวันนี้ยังห่างกันอยู่หนึ่งร้อยเมตรวันข้างหน้าผมมั่นใจว่าพนมเปญกับกรุงเทพจะห่างกันแค่ห้าสิบเมตรหรืออาจจะน้อยกว่านั้น เพราะกรุงเทพกับพนมเปญไม่ได้เริ่มจากเส้นเดียวกัน กรุงเทพเริ่มจากการสร้างความเป็นเมืองมหานครจริงจังตั้งแต่หลายสิบปีก่อนตอนที่พนมเปญยังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากประวัติศาสตร์ที่หนักกว่ามาก ดังนั้นความห่างที่คุณเห็นมันคือผลสะสมของเวลาและเราเพิ่งจะใช้สิบปีที่ผ่านมานี่เองเพื่อเป็นบางส่วนของกรุงเทพได้ คือถ้าคุณหยุดเวลาไว้ตรงนี้แน่นอนว่าอ่าโอเคกรุงเทพชนะขาดแล้วตอนนี้สิ่งที่คนมากมายในกัมพูชาคนรุ่นใหม่มองเห็นพนมเปญในอนาคตไม่ใช่แค่ตึกสูงแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้อย่างเดียวแต่คือระบบเมืองที่กำลังจะใกล้กรุงเทพมากขึ้น นี่คือความที่จะแตกต่างจากอดีตสิ้นเชิง เมื่อก่อนเราก็ไม่คิดนะว่าเมืองของเราจำเป็นจะต้องมีตึกสูงอะไรขนาดนี้นะแต่วันนี้ก็ปรากฏให้เห็นว่าการวางผังการลงทุนเกิดขึ้นในกัมพูชาได้จริงและความคาดหวังของคนรุ่นใหม่ในกัมพูชาก็คิดด้วยและก็รู้สึกว่านี่คือส่วนหนึ่งของเมืองหลวงที่เกิดขึ้นแล้ว ผมยินดีด้วยถ้ากรุงเทพอยู่ในช่วงรักษาความเป็นมหานครได้แต่พนมเปญก็อยู่ในช่วงสร้างตัวตนของความเป็นมหานครด้วยเช่นกัน ขณะที่ในมุมที่เข้ามาโต้กลับนะครับก็บอกว่าไอ้ช่องว่างที่บอกว่าพนมเปญกำลังจะเข้าใกล้กรุงเทพของไทยนั้น คือคุณกำลังเข้าใจว่ากรุงเทพมันหยุดอยู่ตรงนั้นรอคุณหรือยังไง คือความจริงกรุงเทพน่ะเป็นเมืองที่อัปเกรดทั้งระบบไปพร้อมๆกันนะคุณ ผมน่ะเห็นแล้วผมก็อยู่ในกรุงเทพมาสักระยะใหญ่ๆ กรุงเทพรู้สึกว่าไม่ใช่เมืองที่มีแค่ตึกเพิ่ม สองสาม จุดแล้วจบในระยะห้าปีให้หลังแต่เมืองมันขยายไปเรื่อยๆเลย ผมเห็นว่าเมืองน่ะขยายเป็นเครือข่ายและยิ่งเวลาผ่านไปช่องว่างมันไม่ใช่แค่อยู่นะแต่ว่ามีโอกาสที่กว้างขึ้นเร็วกว่าพนมเปญอีก เรื่องตึกอย่างเดียวคือต่อให้โฟกัสแค่เรื่องนี้นะกรุงเทพก็ยังห่างนะ กรุงเทพมันมีความต่อเนื่องของป่าตึกหลายแกน อย่าง ซี บี ดี ไม่ได้มีแกนเดียวด้วย ซี บี ดี ก็คือย่านเศรษฐกิจนะครับที่แบบว่าตึกใหญ่ๆเยอะๆนะ แล้วมันก็ยังสร้างเขตเมืองใหม่แบบทั้งย่านแบบต่อเนื่องด้วย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือวันแบงคอกที่เปิดเฟสแรก เปิดตัวเป็นเขตเมืองผสมขนาดใหญ่ตั้งแต่ในช่วงปลายปีก่อนๆ แล้วก็เดินหน้าต่อไปจนถึงเฟสยาวๆ เมืองแบบนี้ในพนมเปญยังไม่โผล่มาให้เห็นเลย ไม่ใช่ตึกโดดๆด้วยแต่เป็นระบบเมืองใหม่ทั้งผืนเลยทีเดียว เรื่องนี้เองนะครับยังมีมุมมองต่างชาติที่เข้ามาให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับ อาจจะความคุ้นเคยต่อกรุงเทพนะเขาก็ยืนยันนะครับว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบมองสกายไลน์ในกรุงเทพแล้วก็ในเมืองอื่นๆในภูมิภาคนี้แล้วก็ตื่นเต้นด้วย และผมก็ไปมาหลายที่ด้วย ผมรู้สึกว่ากรุงเทพนะมันเก่งตรงที่กระจายความเป็นเมืองไปไกลกว่าเมืองอื่นๆในแถบนี้มากเลย คือไกลมากๆ เมื่อเทียบกับทุกสกายไลน์ที่เคยเห็นก็คือบนดาดฟ้านะพูดง่ายๆบนดาดฟ้าตึกสูงเนี่ยที่เคยเห็น ผมน่ะรู้สึกว่ามองไม่เห็นเลยเวลาไปอยู่บนกรุงเทพไม่รู้ว่ามันจะไปถึงตรงไหนสุดตรงไหน คือมองไปสุดลูกหูลูกตายังเป็นโครงการออฟฟิศหรือเป็นอะไรที่เป็นสิ่งปลูกสร้างไกลออกไปอย่างต่อเนื่อง ไม่มีจุดที่แบบหยุดว่ามันสิ้นสุดตรงนี้แล้วแต่ว่าพอเป็นกรณีของพนมเปญน่ะผมเห็นจุดสิ้นสุดของมันอยู่นะ มันก็คล้ายกับเมืองที่เล็กลงลองลงมา ผมน่ะรู้สึกว่ากรุงเทพเองก็ไม่ใช่เมืองที่พยายามไปแข่งด้วยตึกที่สูงที่สุดอย่างเดียวด้วย แต่พวกเขากำลังแข่งด้วยจำนวนและความหลากหลายและความหนาแน่นที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณจะเห็นว่าการใช้ชีวิตของผู้คนอยู่ในระบบนั้นจริงทุกวัน แต่ว่าพนมเปญน่ะอาจจะมีตึกใหม่สวยๆนะ แต่ว่าไม่ใช่คนในเมืองส่วนใหญ่จะไปมีสิทธิ์ใช้ตึกใหม่อะไรขนาดนั้น หลายพื้นที่มันเหมือนยังเป็น cluster showcase อยู่เลยก็คือเอาไว้โชว์ คือพอเดินพ้นจากโซนนั้นแล้วภาพของเมืองมันเปลี่ยนทันที ไม่เหมือนกับกรุงเทพที่ไม่ค่อยเป็นแบบนั้นแล้ว เดินออกจากโซนตึกสูงโซนหนึ่งไปเจออีกโซนเฉยเลย เพราะความเป็นเมืองมันกินพื้นที่กว้างมากๆ ผมว่าอย่าหลอกตัวเองดีกว่า ว่ากรุงเทพจะไม่ไปไหนรอให้พนมเปญเข้ามาใกล้ชิดไม่ใช่หรอก โครงการเชื่อมระบบใหญ่ๆยังคงเดินหน้าต่อไปอยู่ เช่นในประเทศไทยพวกเขากำลังจะมีโครงการรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่าที่เชื่อมหลายสนามบิน หรือว่าเมกะโปรเจกต์อะไรต่างๆที่ดูจะมีเกิดขึ้นมากกว่ากัมพูชา ผมรู้สึกว่าไทยเนี่ยยังเล่นเกมสเกลใหญ่อยู่เรื่อยๆไม่ใช่ว่าเขาเลิกเล่นแล้ว เรื่องราวในวันนี้เองนะครับ คือจริงๆมันเป็นมุมมองทั้งต่างชาติและก็เพื่อนบ้านในอาเซียนในแถบนี้นะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความเห็นพูดคุยกันด้วยนะครับ เรื่องราวในวันนี้สรุปเรียบเรียงมาทั้งเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้ มาติดตามกันต่อในหัวข้อต่อไปด้วยนะครับ วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ